อย่างนี้นะอ๋อมเป็นอย่างนี้ได้เหรอฮะ นั้นผมว่ามีสิทธิ์ใครก็มีสิทธิ์เดินเข้าไปหมดนะทุกคดีผมอยากรู้ ผมอยากรู้เนี่ยผมมาเข้าข้างคนนี้ คนนี้ก็เป็นผู้เสียหาย ผมเข้าข้างอย่างนี้ได้กันหมดนะนั่นก็ไม่ต้องมีแล้วครับ
That we're dealing with now.
ตำรวจไม่ต้องทำอะไรเลยครับ มีพวกนี้ไปแทนหมดเลยทุกอย่างเลย และตกลงใครมีอิทธิพลนะในที่นี้ ตายแล้วคนอิทธิพลเนี่ยจริง ๆ แล้วก็ยังไม่เคยทำมีอะไรเลย แต่ข่าวออกไปว่าไอ้นี่มีอิทธิพล แต่ไม่พูดว่าไอ้คนที่มีอิทธิพลเนี่ย ตอนนี้เป็นใครบ้างทำมาอยู่นี่มีอิทธิพลไหมใหญ่กว่าตำรวจใหญ่กว่าศาลเป็นศาลเตี้ยกันเลย ฟันธงกันเองไอ้นั่นกันเอง เอาแม้กระทั่งว่าไม่จริงใจ โอ้ไปอ่านใจเขาออกแม่งยังกับหมอดู ผมก็เพิ่งเคยพบเคยเห็นเนี่ยแหละถ้าผมพูดไม่จริงเลยมาด่าผมได้ มันไม่มีหรอกครับ ทุกวันนี้เพราะมันเป็นแบบนี้นะอินฟูทั้งหลายเนี่ยโอ้โหเก่งกันเหลือเกิน ชี้นำกันซะจนไอ้เหี้ยไปไม่มันเป็นอย่างนี้แล้ว เห็นนะไม่ว่าจะเป็นตึกถล่มสตงสตงหาว่าเจ้าหน้าที่ไม่มีที่อยู่ เจ้าหน้าที่ทหารจากอิสราเอลเจ้าหน้าที่จากอเมริกาไม่มีที่อยู่ที่อาศัย ไปบิดเบือนหมดสุดท้ายเป็นไงครับเขาอยู่อย่างดีฮะทางการเราส่งมาเนี่ยเขาส่งมาช่วยทางการรัฐบาลให้ดูแลอย่างดีอยู่พักโรงพยาบาลเซ็นทรัลนะเอ้ยโรงแรมเซ็นทราเซ็นทรัลนะอย่างดีครับ เป็นไงเห็นนะนี่คือการบิดเบือนนะสื่อขยับปั๊บแม่งก็ตีกินตีกินด่าแต่รัฐบาล นี่ไงครับก็ไอคนประเภทที่เหี้ยอย่างนี้ฮะผมจะพูดให้กระจ่างนะ ผมจะพูดให้กระจ่าง เหตุการณ์อย่างนี้ถ้าเป็นไอ้เป๋อไอ้ป่องลูกคนอื่นลูกคนลูกธรรมดาลูกแม่คงแม่ค้าขับรถชนกันอย่างนี้ป่านนี้เปาะจบไปแล้ว นี่เอาเลยครับ เอาการเมืองเข้ามายุ่งเลยครับ ไปโยงถึงนะไปโยงถึงพรรคเพื่อไทยไปโยงกับมันคนละเรื่อง ทุเรศชิบหายบอกให้ วันนี้ตำรวจจะจับเรื่องเปิดบัญชีม้าเปิดบัญชีเถื่อนแต่วันนี้พวกอินฟูแม่งเปิดบัญชีรับบริจาคได้ไม่เสียก็ไม่เสียไม่เสียภาษีไม่เสียอะไรทำได้หมดพูดจาแหวกคนอื่นได้หมดโอ้เก่งชิบหายบ้างเป็นไงนะฮะแต่คนอื่นทำไม่ได้ครับเพราะทำไปเดี๋ยวไม่หักหน้ากูไม่ได้กูพวกเยอะแม้กระทั่งรายการทีวีเป็นไงล่ะฮะสุมหัวกันด่าตรงข้ามสุมหัวกันด่าคนนู้นเป็นกุยคนนี้เป็นกุยบางคนเป็นอดีตรายการใหญ่โอ้ใหญ่โตมียศถาบรรดาศักดิ์หาว่าตระกูลนี้ตระกูลกุยคุณมีสิทธิ์อะไรไปว่าเขาเป็นกุยฮะถ้าเขาบอกว่าพวกมึงยิ่งกับกุยอีกไอสัตว์ยิ่งกับโจรอีกแล้วทำไงฮะมันมีคือมีแปรบ้านเมืองมันมีกฎหมายมันมีอะไร มันไม่ใช่ว่าแม่งไอ้เหี้ยนึกจะด่าใครก็มานั่งจัดแล้วก็ด่าคนนู้นคนนี้เข้าพวกกันหน่อยมันปาก แต่วันนั้นประทับใจฮะ ประทับใจเสียปสครับกูไม่คุยกับมึงไอ้เหี้ยกูไม่คุยกับมึงออกรายการอย่างนั้นเลย มึงไม่ต้องมาคุยกับกูโอ้โหแน่นอนจริงๆ
The dangerous change
เพราะฉะนั้นจับให้หมดนะ
that we're dealing with now.
ผมถึงบอกไง ทำตัวตั้งตัวเป็นเขาเรียกใจบุญสุนทานกันแหมเปิดมันมูลนิธิโน่นมูลนิธิเปิดบัญชี ตัวเองยังไม่ได้เป็นเปิดบัญชีเนื่องจากช่วยเหลือคนเปิดบัญชีแต่ไม่เสียภาษีก็ได้ตรวจสอบบัญชีกันนี่ ในเมื่อบัญชีม้ามันมีก็ตรวจสอบแม่งให้หมดเลย แหม อย่าทำกันอยู่ข้างเดียว ผมว่ามาจุดประกายไม่ได้เข้าข้างใครแต่อยากจะพูดมั่ง ถ้าบอกว่ารักความยุติธรรมก็เอาความยุติธรรมคืนให้เหมือนกันดิ ให้เหมือนกัน ไม่ใช่อยู่ดีๆคุณจะไปมาฟันธงว่าเขาเหี้ยเขาเลวระยำเลย ลูกใครใครเขาก็รักทรัพย์สินใครใครเขาก็รัก อย่างวันนี้เป็นไงพอไอ้พี่ขับรถชนกันนั่นนะชนปักไปชนกับ barrier เท่านั้นเอง คนที่เขาเสีย คนที่เขาเสียหายเนี่ยยังไม่ได้พูดอะไรแต่ไอ้คนนอกพูดหมด และแถมไปเสี่ยมด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้ ผมก็ต้องพูดอย่างนี้แหละครับ พอฟังดูแล้ว7 วันมานี่โอ้โห7 วัน 8 วันเฮ้ยมีแต่ข่าวฝ่ายเดียวเลยโอ้ยคนนี้แม่งดังอยู่คนเดียวเลยไอสัตว์พูดได้หมดเลย โอ้ยแม่คนอื่นไม่มีที่ว่างให้คนอื่นเขาเลยโอ้โหเบ็ดเสร็จหมดไปเรียกช่างมาตีราคา500,000ส้นตีน โอ้ประเทศไทยซ่อมรถเนี่ย รถอย่างนี้ก็ชนกันเยอะแยะก็ทั้งทำกันได้เป็นรูปเป็นร่างคนไทยเก่งจะตายห่า ผมไม่ได้ว่านะ และไม่ได้เข้าข้างนะ รถผมโดนหนักกว่านี้อีก แหม โดนยุบเข้าไปครึ่งคัน พอไปทำได้2 เดือนกว่าออกมาดึงมาเป็นรูปแบบเดิมหมดเลย ดึงคัดทรงคัดซีทำมาหมดโอ้โหเฮ้ย งง งง ตอนนั้นขับโตต้า2 ประตู ลิฟแบกไปโดนชนที่ไหน สมัยก่อนผมไปโดนชนที่ อะไรอ่ะ สมุทรสาคร บางโคลัก ปิกอัพแม่งขับมาแซงไม่พ้นแม่งหมุนมาชนผมผมอยู่เลนขวาแม่งหมุนจากหลังผมแม่งหมุนมาบาปะหน้ากระตูมเดียว ผมขับรถ ไอ้โตต้า2 ประตู ตูมเดียวเชื่อไหมแม่งยุบเข้ามาถึงดีนะไหมถึงผมเลยข้างหน้ายุบลงมาเลย เชื่อไหมว่าไม่มีใครเป็นอะไรเลยสักคนมีแต่ผมเนี่ยเข่าเจ็บแค่นั้นขาติดอยู่กับคอนโซลรถ คนวิ่งมาดูนึกว่าในรถผมต้องมีคนตายแน่ผมไม่ตายพอเปิดมาถีบประตูออกมาผมเดินออกมาก็เจ็บเข่านิดหน่อย พี่น้องผมว่ากลัวผมในสมัยก่อนก็ออกมาเดินมาลูกๆผมออกมาเดินกัน ยังเล็กๆกันอยู่ ไอ้คนขับนั่งหน้าซีดอยู่ในรถทำอะไรไม่ถูก ดูไหมครับว่ามันยังไง ผมเองบอกไหนไปดูคนขับดิเป็นไงมั่งอยากถามนิดเดียวทำไมขับยังไงเนี่ยผมเบรกไม่อยู่ครับมันจะตกทางตอนนั้นมันทางรถสวนกัน มันจะตกไหลทางเป็นน้ำ ผมขับมาเร็วครับ กาบผมใหญ่กาบผมใหญ่ ตำรวจบอกพี่เอาไงตอนนั้นผมก็เล่นฟุตบอลอยู่ ติดทั้งเยาวชนทีมชาติอยู่ติดเล่นถ้วยกออยู่ผมก็เลยพูดบอกว่า เขายอมรับผิดแล้วก็ผิดไปก็มีบาดเจ็บนะเดี๋ยวไปโรงพยาบาลก็แค่นั้น ไปโรงพยาบาลเลยฮะ ไปโรงพยาบาลสมุทรสาครเขาเรียกโรงพยาบาลอะไรอ่ะ บ้านแพ้ว ชนกันบางคนละไปบ้านแพ้วรถผมนี่ยับเลย ไม่เป็นไรเดินมาจะไปไหว้พระไม่เป็นไรกลับจากไหว้พระ แต่ตอนนั้นเกิดเหตุมาผมก็บอกไม่ต้องอะไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับผมก็ไม่ได้บาดเจ็บอะไรไม่อะไรไม่มีอะไรลูกเต้าก็ไม่เป็นไรผมแค่เจ็บเข่านิดหน่อยตรวจดูเรียบร้อย ก็รอรถมาแล้วเอารถนี้ยก คุยกับเขาเรียกมาตำรวจเรียกคุยกันก็ต้องยอมรับมาตำรวจบางคนรักน่ารัก เขาบอกแล้วแต่พี่นะถ้าพี่เรียกได้เลยนะเนี่ยอย่างนี้บอกผมไม่เรียกอะไรหรอกฮะมาดูเขาดิเขายอมรับชดใช้ได้ไหมเขาบอกจะชดใช้ก็ถ้าพี่ซ่อมไหวมั้ยบอกถ้าทางเขาซ่อมไหวตีถ้าซ่อมไหวก็ซ่อม ผมก็ไม่เรียกร้องอะไรถือว่าฟาดเคราะห์ แล้วคุณลองคิดดูถ้าผมเป็นคนนั้นเหมือนอย่างบัตรนี้นะ ไม่ต้องทำตัวให้เป็นข่าวเลย สุดท้ายก็ดึงรถผมมาทำแม่งรูปร่างหน้าตาอย่างเดิมเลย รู้สึกค่าซ่อมในช่วงนั้นเนี่ยตอนนั้นก็ไม่แพงเหมือนตอนนี้ ตอนนั้นซ่อมทั้งหมดประมาณ 80,000 กว่า 80,000 กว่านะ ไอ้เจ้าของรถที่ชนผมเนี่ยไอ้น้องเนี่ยมันขายผลไม้ มันก็พอมีตังค์ มันก็บอกว่าถ้าไปที่ลงขึ้นศาลมันก็โดนปรับโดนนู่นโดนนี่ผมบอกก็ได้ไม่เป็นไรหรอกก็คุยกันตกลงในชั้นสอบสวนไปเลย น้องก็ไม่ได้ไปทำมาหากินผมก็ไม่อยากเอาเรื่องอะไรเหมือนฟาดเคราะห์ไปอันนี้ผมพูดจริงๆผมพูดเลยเนี่ยพูดความเป็นจริงเลยต่อหน้าพระเนี่ยที่แขวนเนี่ย แล้วบอกว่าจะจ่ายค่าทำขวัญผมบอกมีเหรอ คุณจะจ่ายให้เท่าไหร่ เอา ก็จ่ายค่าตกใจก็ไม่กี่ตังค์ฮะ 2-3 หมื่นบาทเองมั้งถ้าจำไม่ผิด ผมบอกมีแค่ไหนแค่นั้นแหละแค่นั้นเอง แล้วเดี๋ยวคุณก็มาดูที่อู่ผมอยู่ที่หลักสี่ มาทำรถทำอะไรเรียบร้อยตำรวจในชั้นนี้คุณจะฟ้องเขาเปล่าไม่ต้องฟ้องเขาหรอกผมก็พูดอย่างนี้เลย ผมไม่ยินดีที่ไม่เอาเรื่อง ผมถือว่ามันเป็นอุบัติเหตุแล้วเราก็ไม่ได้มีการบาดเจ็บอะไรมากมาย เขาก็จ่ายค่าทำขวัญมาสมัยนั้นก็ว่ากันไป จบตรวจเบรกเสร็จถ้าจำไม่ผิดนะซ่อมรถ 80,000 จ่ายค่าทำขวัญ 20,000 ก็ 110,000 บาท รถผมถึงเสร็จเรียบร้อย สมัยนั้นขับลิฟต์แบ็ก2 ประตู นี่จะเล่าให้ฟังไม่ใช่ความดีของผมแต่ผมบอกว่าสิ่งที่มันเกิดถ้ามันไม่ใช่เอาโยงเป็นเรื่องการเมืองป่านนี้มันจมหมดนะครับ คนผิดไอ้พีชมันผิดอยู่แล้วมันเลวอยู่แล้วช็อตสองมันผิดมันไปข่มขู่เขาอย่างนู้นอย่างนี้มันไปกลางเขาจนก็มันก็ใช่ไงฮะเด็กวัยรุ่นมันก็ยอมรับ มันก็ต้องมีปฐมเหตุก่อนเกิดคืออะไร ใครปาดใคร ผมเชื่อเด็กวัยรุ่นทุกคนมันเนี่ยเมื่อขับรถป้ายแดงแม่งลงมาแล้วก็มันโดนปาดมามันก็หลบไปโดน barrier มันก็หวงรถมันนะดิ เรียกให้หยุดไม่หยุดแม่งก็หัวร้อนก็เท่านั้นเอง เพียงแต่ว่ามันใช้คำพูดมันใหญ่ไปไหมใหญ่ฮะ ก็ยอมรับว่าเด็กมันพูดไม่ดี แต่มันก็ต้องมีส่วนที่จบ มันต้องมีส่วนที่จุดจบ แต่ไม่ใช่จะลากกันไปจนจะไม่มีทางจะไปจุดจบเลยมันเป็นไปไม่ได้มันต้องจบมันจะจบที่ไหนครับมันจะจบที่ศาลหรือจบที่ตำรวจจบที่ศาลถ้าจบที่ศาลก็คือจบแต่จะไปจบกับไอ้คนนอกคอกออกมาแต่ละคนทำมาแหมเหมือนกูเป็นญาติก็ไม่ใช่ โคตรง่าวก็ไม่ใช่แต่ทำเหมือนยิ่งใหญ่ประเทศนี้กูใหญ่ มันไม่ได้ครับ มันไม่ได้หรอกครับมันมีขอบเขตครับ เรื่องดีว่ากันไปฮะ ใครช่วยเหลือผู้อื่นช่วยไปฮะไม่มีใครเขาว่าแล้วก็ไม่มีใครผมก็ไม่ว่าด้วยผมยังเคยชม เฮ้ยดีเว้ยอย่างนี้ดีไปป่าพวกเหี้ยๆเอาดี แต่ในเรื่องนี้มันเป็นอุบัติเหตุ และกับมันเป็นกับการที่ปะทะคารมการที่คารมคนหัวร้อน ก็เท่านั้นเอง เรื่องมันต้องควรจบแต่ไม่จบ ลากกันไปลากกันมาจนมาโยงกันไปมั่วหมดแล้วนี่ จนชักเริ่มเปลี่ยนแล้วคนที่จากเริ่มเชียร์อาจจะไม่เชียร์แล้วชักเริ่มให้นั้นมึงมายังไงเนี่ยมึงอะไรกันเนี่ยเอาคนนู้นมาเอาคนนี้มาเอานักการเมืองของจังหวัดนี้มาเอามากันใหญ่แล้วเอามีการเรียกคนไป นะมีการเห็นบอกได้ข่าวมีการแจกเงินคนละ300 500เพื่อมาดิสเครดิตธัญบุรีไม่เอาคนนี้ไม่เอาคนนี้ไปเกี่ยวอะไรนะเดี๋ยวดูเลือกตั้งนี่ เดี๋ยวเลือกตั้งแล้วจะรู้ ทำตัวให้มันเป็นกลางหน่อยคิดว่าจะเป็นเจ้าพ่ออ่ะ ทำตัวให้มันเป็นกลางหน่อย นะ วันพระไม่มีดีหนเดียวหรอก บอกให้เตือนไว้ก่อนหรอกเพราะรักชอบพอหรอก วันพระไม่ได้มีหนเดียว ทีใครทีมันใครก็ไม่ว่าหรอก ทีมึงกูไม่ว่าแต่ที่ข้ามึงอย่าโวยก็แล้วกัน เอามาเป็นประเด็นการเมืองกันอย่างนี้ผมบอกมันไม่แฟร์มันไม่แมน เพราะฉะนั้นผมพูดเนี่ยผมพูดจริงๆ และเราก็ไม่เคยไปทำใช้อิทธิพลอะไรเป็นสื่อนะผมมาบอกแล้วไง สื่ออย่างผมไม่ใหญ่หรอกครับ แต่คนฟังผมแม่งก็ทั่วประเทศเหมือนกันแหละ แต่ผมก็ไม่ใช่ทำเป็นตนทำเป็นคนใจบุญสุนทานมากมายเพราะผมไม่ได้มาแบบนั้น และผมก็ไม่หิวแสงแบบนั้น เพราะผมอายุเยอะกว่า ผมไม่จำเป็นต้องมาทำมันเลยวัยที่ผมจะทำแล้ว นะ คุณสมบัติทับป้องบอกยังไงเขาก็เอานายกเบี้ยวคนพื้นที่เรารู้กันเห็นไหม ผมบอกแล้วครับผมจะเป็นกระบอกเสียงบอกแล้วไงผิดก็คือผิด ผมไม่เคยเข้าข้างนะไม่เคยเข้าข้างไอ้พีทนะ เวลานั่งคุยผมไม่เคยเข้าข้างนะ แต่พอมาดูแล้วมาดูเทปแล้วมาดูเทปตั้งแต่สตาร์ทออกมาเนี่ยอ๋อมันหัวร้อนเพราะอะไร มาหัวร้อนก็เพราะว่าอ๋อลุงกับป้าไปเบียด ขับรถมาแล้วมันดันไม่ไปดูหูช้างไปเบียดเขา เขาไปโดนขอบ barrier เท่านั้นเองแล้วก็ขับหนีขับเหมือนจะหนีเหมือนกลัวหรืออะไรเขาก็ไล่ตามก็แค่นั้น